สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยด้วยการสั่งซื้อเสื้อยืด The Critics ได้แล้ววันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ ทุกวันอาทิตย์ครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที พบกับพี่สุนันท์ศรีจันทรา สื่ออาวุโสทางด้านเศรษฐกิจ การเงินและตลาดหลักทรัพย์ ที่ยืนหยัดด้วยอุดมการณ์ เรียกว่า หัวใจเดียวกันกับสถาบันทิศทางไทย รายการผ่าเศรษฐกิจวิกฤตประเทศ จึงเป็นการนำเสนอมุมมอง ทางด้านเศรษฐกิจ นะครับเติมเต็ม งานของสถาบันทิศทางไทย เรื่อง ประธาน แบงค์ชาตินะหลังจากที่คุณกิติรัตน์ ณ ระนองต้องถือว่า ปลิวหล่นหายไปแล้วเนี่ยครับ ตอนนี้ ชื่อคุณวีรไทยสันติประภพ เรียกมาแรง นะครับ และไม่ใช่เฉพาะ ตัวประธานนะครับ เพราะ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะครับ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับ คุณเศรษฐพุทธ สุทธิวาฒ นฤพุทธ ก็ จะต้องจบวาระลงก็ต้องหา ผู้ว่าแบงค์ชาติคนใหม่จะเป็นใครนะครับมีคุณสมบัติอย่างไร เดี๋ยวสักครู่ เราไปคุยกับพี่สุนันท์กันครับ สำหรับผมนะครับของที่จะขายตอนนี้นะครับท่านอย่ารำคาญต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับ Cal-D ทรี Plus เค ทู ผมใช้เอง ดีจริงนะครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ที่ท่านทดลองใช้แล้ว ท่านจะแปลกใจ ผมหายปวดเข่าตีกอล์ฟคล่องขึ้น ผมเนี่ยชอบเล่นกอล์ฟเป็นชีวิตจิตใจมันเป็นกีฬากลางแจ้งได้ใช้ความคิดใช้สมาธิใช้ความมุ่งมั่นใช้ความตั้งใจอุปสรรคอันหนึ่งนะครับที่กลัวมาโดยตลอด ก็คือการปวดเข่าตีกอล์ฟเนี่ยมันต้องใช้เข่าจะมีอาการอยู่เรื่อยเนี่ยต้องใส่สนับเข่าเนี่ยนะป้องกันนะหลังจากได้กิน Cal-D ทรี Plus เค ทู เป็นคอลลาเจนที่ลูกสาวผมซึ่งก็ตีกอล์ฟเหมือนกันเห็นพ่อปวดเข่าก็ไปร่วมกับผู้เชี่ยวชาญคิดค้น Cal-D ทรี Plus เค ทู ออกมาหลังจากกินไปห้าวันนะครับอาการดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเลยครับนี่เป็นประสบการณ์ตรงนะครับที่เอามาเรียนกับแฟนๆของสถาบันทิศทางไทยแฟนๆของสนธิญาณนะครับเป็นสินค้าที่ได้ใช้จริงและได้ผลจริง
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เราด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูกข้อจาก ที แอล by TSUYOI หนึ่งกล่องบรรจุ ยี่สิบ แคปซูล ฉลองเปิดตัวสินค้าใหม่จากราคาปกติ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ สอง แถม หนึ่ง จ่ายเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แถมส่งฟรี สนใจสั่งซื้อสินค้าโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม หรือ ไลน์ แอท ช็อปสี่ ดอท สโตร์ อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะคะ
ก็กลับมาพบ กับพี่สุนันท์ครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
อ่ะวันนี้เราว่ากันถึงเรื่องแบงค์ชาตินะครับทั้งตัวของประธานและตัวของว่าที่ผู้ว่า
แม่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ครับ
เป็นไงบ้างครับ
ครับ ครับสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าเศรษฐกิจในประเทศไทยมันถูกกลบด้วยกระแสทรัมป์นะ
ครับ
พูดกันแต่เรื่องทรัมป์มันก็เลยมันเรื่องเศรษฐกิจของในประเทศเราก็เลยเงียบๆหน่อยแต่ว่าที่ไม่เงียบก็คือ เรื่องของผู้ว่าแบงค์ชาติคนใหม่ ที่ จะมาแทนนายเศรษฐพุฒินะครับเพราะว่านายเศรษฐพุฒิสุทธิ
ครับ
วาทนะ หรือพุทธ คนปัจจุบันนี้จะ ครบวาระ วันที่สามสิบกันยายน ปีนี้นะครับ ในอีกแปดเดือนข้างหน้า
ครับ
และประกาศตัวว่าไม่ขอต่อวาระครับ
อ่า
ก็คงจะแบบชีวิตนี้วาระเดียวพอแล้วหนักแล้วนะแรงกดดันเยอะนะครับ
ครับ
ก็ไปไปทางอื่นครับเพราะเพราะว่าไม่ต่อวาระก็บางทีคนก็ชอบนะไปไปที่โดยเฉพาะคนคนในรัฐบาลครับ
ครับ ครับ
ที่ที่กดดันอะไรเรียกร้องอะไรไม่ได้
น่าเหนื่อย
สำหรับผู้ที่จะมาแทนนะครับอืมจะมาแทนก็ต้องสรรหาในก่อนที่จะครบวาระ สามเดือนนะครับล่วงหน้า
ครับ
ก็จะมีชื่อที่ขึ้นมานะครับก็คือคนแรก นางรุ่งมัลลิกามาศรองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ด้านเสถียรภาพสถาบันการเงิน ที่ ก็ถูกวางตัวนะเป็นวางตัว เป็นลูกหม้อต่อจากนายเศรษฐพุฒินะครับ ก็ถือว่าระดับการศึกษาดีมากปริญญาตรีเศรษฐศาสตร์จากฮาร์วาร์ดนะครับ ปริญญาเอกเศรษฐศาสตร์ จาก เทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์หรือ เอ็ม ไอ ที นะครับ ก็ผ่านการทำงานด้านเศรษฐศาสตร์การเงินและมาเติบโตในแบงก์ชาติอย่างรวดเร็วนะฮะ ก็จนได้ตำแหน่งรอง
ลูกหม้อเคยได้ไหมพี่สุนันท์ลูกหม้อนี่เคยได้ไหม
เดี๋ยว ต้องบอกว่า หลังจากปีสองพันห้าร้อยสี่สิบนะฮะ ก็ลูกหม้อเนี่ยรู้สึกจะเป็นอยู่ได้ขึ้นมาคนหนึ่งหรือสองคนเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไปค้นประวัตินะเพราะว่ามันตั้งแต่สองพันห้าร้อยสี่สิบนะ
ครับ
คุณวิจิตรสุวินิตเนี่ยนะครับในยุคที่ลดค่าเงินบาทเนี่ย ให้ปล่อยค่าเงินบาทลอยตัวเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นก็แบงก์ชาติก็แทบล่มสลายถูกโจมตี
ครับ
นะเพราะความเสียหายเยอะนะครับ หลังจากคุณวิจิตรเนี่ยแล้วคนที่รับผิดชอบมาคุณเดือนนะเอาจำชื่อไม่ได้ถูกฟ้องแสนล้านบาท
ครับ
ต้องชดใช้ตอนหลังก็ยกไปนะ
ครับ
อ่าตั้งแต่นั้นนะครับก็จะมีคนนอก อย่างหม่อมอุ๋ยฮะ อ่าปลัดอีกคนหนึ่ง อ่าหม่อมอะไรจตุมงคล แล้วก็มาคุณวีระไทยอะไรเนี่ยนะคุณเศรษฐพุทธลูกหม้อนี่ขึ้นมาได้น้อยมากนะครับ ก็แต่ก่อนหน้านี้ที่จะเกิดไปปีวิกฤตต้มยำกุ้งสองห้าสี่ศูนย์เนี่ยส่วนใหญ่เป็นลูกหม้อครับนานๆที่ปีหนจะมีคนนอกเข้ามา แต่หลังจากนั้นนะครับ ลูกหม้อไม่ได้ขึ้นนะตันแค่รองผู้ว่า
ครับ
ก็อยากจะเห็นนะฮะ คุณรุ่งนางรุ่งเนี่ยนะคุณรุ่งเนี่ยขึ้นมาแต่ไปดูคนอื่นกันต่อ
ครับ
คือต้องบอกว่าทั้งสามคนนี่นะ ในเรื่องประวัติการศึกษา แม่มันเบียดจนไม่รู้จะโอ้โหประสบการณ์การทำงานประวัติการศึกษายอดเยี่ยมทั้งหมดเลยนะฮะ
ครับผม ครับ
คนที่สองคือนายเอกนิตินิติทันประภาส ก็จบปริญญาเอกด้านเศรษฐศาสตร์ แคลมอนปริญญาโทจาก อิลลินอยส์นะการทำงานก็จบการศึกษาข้าราชการกระทรวงการคลังดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตนะครับ ถึง ราชอาณาจักรเลย
เรียกว่า
แล้วก็ โอ้โหประวัติการทำงาน
ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมสำคัญในกระทรวงการคลังทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสรรพากรสรรพสามิตปัจจุบันก็
โอ้โห ครับ
อธิบดีกรมธนารักษ์
ครับ
ก็ต้องถือว่าต้องมากฝีมือครับ
ครับครับไม่จะเป็นอธิบดีกรมสรรพากรนะครับ
ครับ
ก็จริงๆเรา ถ้าถ้าพูดถึงว่ากับตำแหน่งผู้ว่าแบงค์ชาตินะ ถ้าฐานะการเงินนะ โอกาสที่สร้างรายได้เติบโต สรรพากรนี่ รวยกว่า บางคนนี่เป็นที่ดีกรมสรรพากรนะมีเป็นพันล้านนะ
อ่า ไอ้นั่นมันโกง
มีเป็นพันล้าน
ไอ้นั่นมันโกงพี่
ไม่ ถ้าไม่โกงนี่ก็ไม่ได้เอาไม่โกงตามน้ำนี่เท่าไหร่ ตามน้ำก็มีนะ
ครับผมครับ
ก็เราเราไม่รู้หรอกเท่าไหร่แน่แต่ว่าแต่ว่าพอเป็นผู้ว่าแบงค์ชาตินี่เป็นเกียรติประวัติของวงตระกูลนะครับ
ครับ
มีปรากฏชื่อในแบงค์พันนะครับ
ครับ
แบงค์
อ่า
แบงค์บาทไม่มีแล้วแบงค์แบงค์สิบก็ไม่มีแบงค์ยี่สิบ แบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันปรากฏชื่อเป็นเกียรติประวัตินะบันทึกไว้ตายไปแล้วยัง มีแบงค์อยู่ชื่อยังปรากฏแบงค์นะก็นี่ก็เอ่อถ้าพูดถึงการเติบโตทาง
อ่า
กระทรวงการคลังให้ได้เป็นปลัดกระทรวงการคลังนะแต่ว่ามันสู้ ผู้ว่าแบงค์ชาติไม่ได้
ครับผม
ในเรื่องของชื่อเสียง นะอีกคนนะคนสุดท้ายนางสาวสุธาภาอมรวิวัฒน์ ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคนปัจจุบันนะครับแล้วก็การศึกษาก็ ปริญญาเอกเศรษฐศาสตร์ เอ็ม ไอ ที ปริญญาตรีคณิตศาสตร์จากฮาร์วาร์ดเหมือนกัน โอ้โหน่าดูนะครับแล้วก็ทำงานสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังเคยทำงานกองทุนการเงินระหว่างประเทศด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าสามคนนี้นะฮะเรา ในเรื่อง ประวัติ ผลงานการศึกษา เลือกไม่ถูกครับ
ต้องถือว่า
แต่ใจผมนะ
เยี่ยม
โอ้โห โอ้โหใครก็ได้เลยนะแต่ใจผมเนี่ยลำเอียงนิดหน่อยนะ อยากให้ลูกหม้อแบงค์ชาติขึ้น
อ๋อ
พอดี ผมเคยทำงานอยู่สายแบงค์ชาติ
ครับ
อ่าเป็นนักข่าวการเงินอยู่สายแบงค์ชาติก็สนิทสนมกับคนแบงค์ชาติในช่วงก่อนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบนะ
ครับผม
เราก็รู้สึกว่าเขาก็มีระบบอะไรถ้า คือผู้ว่าแบงค์ชาติส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะทำงานโดยฟัง มีเขาเรียกก็ไปจะเรื่องใหญ่เนี่ยก็จะคุยกับผอส่วนรองอะไรมาดูเรื่องใหญ่ๆแล้วตัดสินใจร่วมกัน ถามทัศนะหมดแต่ผู้ว่าบางคนนี้ก็แบบเหมือนเผด็จการนะ ไม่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 จะจะเอาเอาตัวเองเป็นใหญ่
ครับ แต่ผมคิดว่า ถ้ารัฐบาลจะสบายใจพรรคเพื่อไทยสบายใจ ก็ เรียกว่า คุณสุธาภาอมรวิวัฒน์ก็ดูมีภาษีไอ้ไอ้นี่นะต้องให้ความเป็นธรรมกับเธอด้วยนะ
ครับ
ว่า
ครับ
อาจจะแหม่นามสกุลมันมัน ทำให้รู้สึกว่าใกล้ชิด
ไป ไปคล้องกันใช่ครับ
แต่ว่าเอาความเป็นจริงนะถ้าความสามารถถึงแล้วก็รัฐบาลสบายใจแน่นอนครับ มันคุยกันสบายใจกว่าเพราะปัญหาที่ผ่านมาก็คือพรรคเพื่อไทยไม่สบายใจกับผู้ว่าแบงค์ชาติมาโดยตลอดโจมตีโอ้ทักษิณเนี่ย
อืม ครับ
ขนาดทักษิณยังลงมือโจมตีด้วยตัวเองเลยว่าเฮ้ย มันแย่นะแบงค์ชาติไม่ความร่วมมือรัฐบาลนะดูดเงินไปหมดนะไปบำรุงบำเรอ
ครับ
แบงค์พาณิชย์จนร่ำรวยอ้าวเพราะนั้น
อืม
ถ้าได้ผู้ว่าแบงค์ชาติที่คุยกันรู้เรื่องหน่อยเนี่ย มันก็น่าจะโอเคอยู่ นะ
ครับแต่รู้เรื่องรู้เรื่องนี้
ก็ดูความสามารถอะไรก็โอเคอันนี้ไม่ใช่ว่าเชียร์นะครับคือแจกแจงให้เห็นว่าถ้าถ้าเราเป็นรัฐบาลเนี่ยแม่
ครับ
ชื่อคุณคุณสุธาภาเนี่ยมันก็ดูน่าจะ นำหน้ามานิดหนึ่ง
ครับครับครับก็ก็เป็นไปได้ครับก็เป็นไปได้เพราะว่าก็ทำงานอยู่ในกระทรวงการคลังนะก็เหมือนกับคนในคนที่ใกล้ชิดกับรัฐบาลอยู่แล้ว
ครับผม ครับ ครับ
และยิ่งก็เป็น คุ้นๆเนี่ยเป็นเครือญาติไม่ว่าห่างหรือใกล้ชิดอะไรกันนะครับครับอ่านั่นก็ถือว่าก็ก็คงจะคุยกันง่ายกว่าที่จะคุยกับ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ครับผม
เอ่อ คล้ายๆว่าส่งผ่านนะเป็น
ครับ
ลูกหม้อที่จะมาตอบ จากถูกวางตัวแทนคุณเศรษฐพุทธเนี่ยมันก็อาจจะถ้าเป็นแบบคุณเศรษฐพุทธอ่ะ รัฐบาลก็เหนื่อยนะ จะขอไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรมาก็ ถ้าไม่แบงก์ชาติไม่เห็นด้วยมันก็ไม่ได้รับการตอบรับ
ครับ
ซึ่งเกิดขึ้นในยุคผู้ว่า แบงก์ชาติคนปัจจุบันนี้หลายปีแล้วนะ
ครับ
ตั้งแต่ยุคคุณนั่นสองสองสองปีเกือบสองปีตั้งแต่ยุคคุณ นู่นนะ
แล้วคุณเศรษฐพุทธแกก็คงจะเหนื่อยเหมือนกันแกถึงไม่อยากต่อ
เศรษฐา แกไม่ไม่หรอกพอแล้ว
อืม
พอแล้วพอแล้วแค่นี้นะก็ก็เหมาะสมเหมาะสมเพราะมันด้วยด้วยหลายเหตุปัจจัยนะด้วยหลายเหตุปัจจัยสมสมควร
แล้วประธานล่ะครับพี่ประธาน ประธานเป็นไง
อ่าคนนี้ประธานแต่ที่ที่คุณกิระนรนองก็เป็นมีอันเป็นไปวาสนาไม่ถึงนะครับ มันมันเรียกว่าบางคนบอกฟ้ามีตามันก็เรื่องของกฎเกณฑ์นะฮะในหลักการ
ครับ ครับ
ไม่ได้คือไม่ได้ทีนี้คนใหม่ก็มีสองคน สองคนนี้นะฮะเป็นคุณอาคม เติมพิทยาไพศิษฐ์ เป็นอดีตรัฐมนตรี ในยุคของรัฐบาล
พลเอกประยุทธ์
ลุงตู่ ครับพลเอกประยุทธ์ ก็อีกคนนะฮะที่นั่นกันมา ก็เป็นโผนะฮะก็วีระไทย สันติประภพอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติ
ก็เป็นอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติถึงน่าจะรู้เรื่องแบงค์ชาติดี เป็นลูกชายของคุณประทินสันติประภพท่านประทินนะ
ครับ ครับ แต่ว่าแต่ว่าเขาก็จะเป็นคนที่แข็งๆหน่อยนะ
ครับ
เป็นผู้ว่าที่แข็งๆนะแล้วก็
มาแนวเดียวคุณเศรษฐพุทธ
<laughs> นะก็แค่ทำนองนั้น นะจะได้มาหรือเปล่าแต่ณขณะนี้ก็ต้องถือว่าเขาเต็งนะ
ครับ
คุณวีระไทยเพราะว่าคุณอาคมเนี่ยเจ็ดสิบแล้ว มันก็จะมัน
ล่อแหลมล่อแหลมในเกณฑ์อายุ
เกณฑ์มันมินมินนิดนึงนะครับ
ครับผม
ครับครับ ก็ณขณะนี้นะถ้ายังไม่มีชื่อใหม่มา คุณวีระไทยก็ทั้งหลายทั้งปวง ก็น่าจะ เป็นเต็งอ่ะต้องถือว่าเป็นเต็งนะ
ครับผม
เว้นแต่จะมีโผใหม่มาเพราะว่าด้วยหลักการเสนอชื่อครับการสองหารสรรหาเนี่ย ก็จะเป็น กระทรวงการคลัง กับแบงค์ชาติแบงค์ชาติสองคนกระทรวงการคลังหนึ่งคน
ครับ
ส่งมาสามคนแล้วก็จะมา
โหวตกัน
คัดแยกแล้วว่า
ครับ
อ่าครับอ่าก็รอดูนะครับเพราะว่าตำแหน่งผู้ว่าแบงค์ชาติสำคัญมากสำคัญมากแล้วแล้วตอนนี้นะครับ เรื่องของการเงินโลกนี่โอ้โหมันมันซับซ้อนมากมาย
ครับ
จนบางประเทศเนี่ยกำลังเอาเงินที่มันแตะต้องไม่ได้นะครับ เอามาเป็นทุนสำรองของเราก็มีการเสนอนะครับใจไทยเนี่ย
ก็นี่ไงคุณทักษิณเนี่ยพูดอยู่พี่คริปโตเนี่ย
แล้ว ครับเออนั่นน่ะสิเขามาแล้วเนี่ย
ซึ่งผมคิดว่าแบงค์ชาติเขาไม่เห็นด้วยหรอก
ครับโหมัน
มันมีความเสี่ยง
มันจับต้องไม่ได้
มันมีความเสี่ยง
ครับ สมมุติว่าตอนนี้เหลือแสนแสนดอลลาร์ต่อหนึ่งบิตคอยน์นะแล้วมันกลับไปเหลือสักสามหมื่น
ครับ
ทุนสำรองเราไม่โอ้โหสร้างสมกันมาเนี่ย แปดจุดสี่ล้านล้านบาทเนี่ย
ครับ
มันหายไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ น้ำมันมันไปอย่างนั้นไม่ได้ครับ
โอ้โห มีครับประเทศที่เขามีสายตายาวไกลไม่ใช่ปั่นโน่นปั่นนี่ได้ไอ้นี่มันปั่นขึ้นมาได้มันต้องทองเท่านั้นตอนนี้เนี่ยไม่เห็นเลยครับที่ทองราคาขึ้นเนี่ย
ครับ
ภาวะเศรษฐกิจตั้งแต่ทำขึ้นเนี่ยตอนนี้จีนเนี่ยนะกวาดทองเข้าคลังมาเรื่อย
ครับคุณอยากสะสมบิตคอยน์นี่นี่เขาว่าจีนจะเลิกเลยนะเหมือนมีข่าวว่าจะไม่ไม่ให้นั่นทรัพย์สินทรัพย์บิตบิตคอยน์ไม่เอาเลยนะ
ใช่ครับ เพราะจีนเนี่ยนะฮะ
นะก็เป็นข่าวมา
แน่นอนทำขึ้นมาเนี่ยจีนคือคู่ปรับสำคัญและสิ่งที่จะต้องสู้กันอย่างหนักก็คือ
ครับ
เรื่องการค้าการเศรษฐกิจนะรัสเซียจีนเนี่ยนะแน่นอนครับไม่เอาดอลลาร์แน่นอนอ่าและกลุ่มบริกก็กำลังจะสร้างสกุลเงินของตัวเองขึ้นมาแบบเช่นเดียวกับ
ครับ
ทางยุโรปเขาสร้าง เงินของยุโรปเงินยูโรขึ้นมา
นะ
ตอนนี้ก็กำลังเตรียมเพราะสงครามทางเศรษฐกิจเนี่ยมันก็สู้กันหนัก
ยุโรปครับ
เพราะฉะนั้นผลีผลามไม่ได้หรอกครับไอ้เรื่องคริปโตคริปโตเนี่ยทองแน่นอน ที่สุดแหละครับในแง่ของทุนสำรองเนี่ยแม้แต่ดอลลาร์ตอนนี้ยังไว้ใจไม่ได้เลย
พังเอาไง ใช่เขาบอกว่าวันนั้นคุยกับนักการเงินนะเขาบอกว่าการที่ทรัมป์เนี่ยพยายามเอาบิตคอยน์ขึ้นมา เป็นทุนสำรองนะเพราะว่าอะไร เพราะกลัวดอลลาร์จะเป็นกงเต็กไง สำรองไว้ก่อนกันไว้ก่อน ถ้าดอลลาร์อะไรมาก็ยังเอาไปยึดบิตคอยน์เพราะว่าโอ้แนวโน้มดอลลาร์ก็ สุ่มเสี่ยงนะครับ มันมีโอกาสที่จะ เจ๊งได้ ปั๊มออกมาเยอะมากไปอัดฉีดเยอะมากนะ
ครับ ครับ
ถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะ มีปัญหายิ่งถ้าเงินเฟ้อมากๆนะสหรัฐนี่ก็ มีปัญหาเรื่องค่าเงินนะ และดอลลาร์เจ๊งๆทั้งโลกเหมือนกันนะ ไม่ใช่สหรัฐอย่างเดียว
อันนี้แหละครับพี่
แต่ว่าจีนนี่
ต้องเรียนเลยว่า
อืมแต่จีนจีนก็คงอ่า
ไอ้ดอลลาร์เจ๊งๆมันจะนำไปสู่สงคราม
มันถึงมีการสร้างเงินไง นะมันถึงสร้างเงินสกุลใหม่ๆครับ
มันจะนำไปสู่สงครามครับสหรัฐเนี่ยจะเปิดเกมสงครามนอกพื้นที่ภาวะสงครามทำมาที่ว่าจะลดลงเนี่ยไม่นะครับตอนนี้นะ เลิกบอยคอตอิสราเอลในการโจมตีฮามาสนะที่กาซาเอาล่ะ บอกว่าเฮ้ยวันเดียวจะมาจบสงครามที่ยูเครนไม่ตอนนี้ไปขู่ประธานาธิบดีปูตินดูเนี่ย
<laughs> ครับ
ทีนี้เวลามันก่อสงครามสหรัฐเนี่ยนะ
อ่า
ถ้าเขาก่อสงครามนอกบ้านถึงแน่นอนต้องนอกบ้านเพราะอยากจะ ก่อสงครามที่ไหนทะเลจีนใต้จีนไต้หวัน รัสเซียยูเครนตะวันออกกลางไกลบ้านตัวเองทั้งนั้น
ครับ
เศรษฐกิจตัวเองจะดีขึ้นมาเลย ขายอาวุธ และประเทศอื่นย่อยยับหมดเพราะรบกัน นี่แหละครับ น่ากลัว
ครับ ก็เป็นนะครับแนวทางซึ่งน่าจะเคยเกิดขึ้นแล้วนะ
ครับ
เนี่ยเรื่องประวัติศาสตร์แบบหนึ่ง
ตลาดหุ้นเป็นไงบ้างครับพี่ ตลาดหุ้น
ครับเมื่อกลับมาที่ตลาดหุ้นนะฮะก็ไม่ไปไหนครับ นี่เราเริ่มรู้นโยบายทำเรื่องสงครามการค้าเรื่องกำแพงภาษีเบื้องต้นนะครับก็ตอบรับ ตลาดหุ้นต่างประเทศเขียวขจี นะแต่ว่า ตลาดหุ้นไทย ยังซึมครับ โบรกเกอร์เศร้า นักลงทุนเซ็งไม่ไปไหนครับหนึ่งสามห้าศูนย์ไปไหนไม่ได้เลยถูกตึงไว้เนี่ยแล้วต่างชาติก็ยังทุบหุ้นอยู่นะครับ เนี่ยต้นปีมาก็ยังขายหุ้นอยู่ต่อเนื่อง และไม่มีสัญญาณจะกลับมาด้วย ปัญหาของเราเนี่ยชัดเจนครับเป็นปัญหาภายในเกิดจากปัจจัยภายใน ไปกดดัน ไม่อาจเรียกความเชื่อมั่นกลับสองปัจจัยใหญ่ ก็คือ การเมือง เสถียรภาพไม่แข็งแกร่ง ไม่มีความเชื่อมั่น ใน รัฐบาล สองเศรษฐกิจ อัดฉีดเงินเข้าไปประกาศนโยบายอะไรไม่มีการตอบรับในเชิงบวก ไม่สามารถเรียกความเชื่อมั่นกลับ ไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ ประเทศไทยมีอะไรไปขายครับตลาดหุ้นไทยมีอะไรไปขายครับ ผลกำไรก็ไม่ได้เติบโตมาก และปีนี้นะฮะ
ก็นโยบายเศรษฐกิจที่รัฐบาลออกมาแต่ละอันเนี่ยมันเป็นนโยบายประชานิยมเป็นนโยบายที่ใช้ในการหาเสียง ทั้งเรื่องแจกเงินเรื่องอะไรพี่ดูที่คาสิโนอะไรออกมาเนี่ย มัน มันไม่มีอะไรที่เราจะกลับไปให้เห็นเลยว่าเราจะปรับโครงสร้างพื้นฐานทำให้การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะยาวมันจะเติบโตขึ้นอย่างมีเสถียรภาพมั่นคงไงไม่มี
ยั่งยืนอืม
มึงพูดแต่เรื่องลอยๆเพ้อฝันทั้งนั้น
ไม่มีไม่มี ครับ
นะโอ้โหปีเจ็ดศูนย์นะ
ก็นี่แหละฮะก็เนี่ย
คือคำว่าปีเจ็ดศูนย์ของทักษิณเนี่ยขอเป็นรัฐบาลต่อแล้วโอ้โหได้กำเงินกันเต็มกระเป๋าอะ เพ้อ
อืม ครับเนี่ยก็คือมันค่อนข้างจะอย่างที่ว่าเลื่อนลอยและมันมันไม่ไม่ไม่ปังอ่ะไม่โดนอ่ะนักลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยประกาศ
ครับ
นโยบายอะไรมามาตรการอะไรมาของรัฐบาลนะครับ ไม่มีการตอบรับเลยนะ
ครับ
ตั้งแต่แพทองธารขึ้นมาเป็นนายกอ่ะ หุ้นดีตอนแรกๆเพราะอะไรเพราะว่ามันมีกองทุนวายุภักษ์ไง
หมดแล้วยังไม่รู้แสนห้าหมื่นล้าน
แต่ตอนนี้วายุ คงยังไม่หมดแต่เหลือน้อย <laughs> มันไม่เพียงพอที่จะกระชากลากดัชนีได้นะครับเรื่องการลงทุนนะครับต้องบอกว่าโบรกเกอร์เนี่ยยังมองโลกสวยนะครับส่วนใหญ่
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
มองว่าสิ้นปีนี้จะเจอกันที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุด หนึ่งพันหกร้อย จุดนะก็มองโลกสวยซึ่งผมไม่เชื่อ แต่ก็ฟังหูไว้หูนะครับ แล้วก็ฟังคนที่มองโลกอย่างเป็นจริงในเชิงที่เป็นลบ และมองโลกที่มองคนมองมองโลกมองโลกสวยและมาชั่งน้ำหนักกัน เราเป็นนักลงทุนเงินในกระเป๋าเรา จะใช้นี่ต้องไตร่ตรองให้ดีนะ
ครับ
จะซื้อหุ้นจะไปลงทุนอะไรก็ตามต้องไตร่ตรองให้ดีว่าเอ๊ะมันยุคของการลงทุนมันกลับมาอย่างตลาดหุ้นมันมีสัญญาณฟื้นจะกลับมาสู่ความสดใสคึกคักหรือยัง ถ้า ถ้าจะคิดว่าจะกลับมาต้องหาคำตอบและเหตุผลสนับสนุนให้ได้นะครับแต่ผมยังคิดว่า ยังอยู่ตรงนี้อีกพักใหญ่ๆเลยครับ
ยังมองไม่เห็น
ไม่เห็นสัญญาณการฟื้นตัว
ครับ ครับผม ก็
ครับ
ได้สาระชัดเจนครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอบพระคุณพี่สุนันท์มากสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ มันไว้วางใจไม่ได้เลยสถานการณ์โลก ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ และสงครามนะครับ เราไม่ได้ยินรัฐบาลประกาศมาตรการใดๆในการที่จะรองรับเลยหากเกิดวิกฤตพวกนั้นขึ้น ยังเดินหน้าเรื่องคาสิโนนะครับ แล้วก็จะดันทุกอย่างนะครับที่มีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ จับตานะครับเรื่อง ผู้ว่าแบงค์ชาติคนใหม่นะครับก็อีกประมาณสัก สี่ห้า เดือนนะครับก็จะเริ่มเลือกแล้วแล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะครับกับ คุณสุธาภาอมรวิวัฒน์นะครับก็ถือว่า ผลงานใช้ได้พื้นฐานการศึกษาดีเพียงแต่นามสกุลนะครับ เป็นนามสกุลเดียว กับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน แต่โอ้โห ถ้าได้ลูกหม้อก็เยี่ยมนะครับคุณเอกนิติก็ต้องถือว่า สุดยอดเหมือนกันนะครับอันนี้ต้องจับตาดูคนที่จะกุมบังเหียนทางด้านการเงินรวมทั้งตัวประธานว่าคุณวีระไทยจะมาหรือไม่สำหรับวันนี้ ลาแล้วครับแล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนซื้อของบริจาคเงินให้กับสถาบันทิศทางไทยโฆษณาเยอะไปนิดนะครับอย่ารำคาญนะครับนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราอยู่ได้ไม่ต้องพึ่งพานักการเมืองหรือนายทุนคนไหนสวัสดีครับ